พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันสหกรณ์แห่งชาติ ประจำปี 2565 วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 สหกรณ์เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาภาคการเกษตร และช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสังคมของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยการสร้างความเข้มแข็งระดับฐานราก ซึ่งเกิดจากการรวมกลุ่มของสมาชิกและเกษตรกร เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สามารถสร้างอำนาจการต่อรอง นำไปสู่การขยายโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ นอกจากนี้ ยังเป็นเครื่องมือสำคัญของรัฐบาล ในการให้ความช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาให้แก่เกษตรกร และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะวิกฤตต่างๆอีกด้วย รัฐบาล ได้ให้ความสำคัญกับบทบาทของสหกรณ์ และส่งเสริมการขับเคลื่อนการดำเนินการของสหกรณ์ ให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับมาตรฐานสากลเสมอมา ด้วยการพัฒนาโครงสร้างสหกรณ์ ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง สนับสนุนการนำเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการ และการบริการ และพัฒนาทักษะบุคลากรให้มีความรอบรู้ทั้งด้านการผลิต การตลาด และการบริหารธุรกิจ ขอขอบคุณ และขอส่งความปรารถนาดีไปยังผู้บริหาร สมาชิกสหกรณ์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน ที่ร่วมเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนการดำเนินงานของสหกรณ์ทั่วประเทศตลอดมา พร้อมทั้งขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อีกทั้งเดชะพระบารมี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง และสำเร็จผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
ราชการจังหวัดกระบี่ ท่านอ วัฒน์ บุตรทิ้ง หัวหน้าส่วนราชการ และผู้แทนสหกรณ์ที่เคารพทุกท่าน ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรในเรื่องดังต่อไปนี้ 1. การประเมินมาตรฐานสหกรณ์โดยใช้เกณฑ์การจัดมาตรฐานสหกรณ์ประกอบด้วย ผลการดำเนินงานในรอบ 2 ปีย้อนหลัง ผลการดำเนินจะต้องไม่ขาดทุน และให้เกิดความเสียหายต่อสมาชิกและสหกรณ์ 2. ผลการดำเนินงานในรอบ 2 ปีย้อนหลัง จะต้องไม่มีการกระทำอันถือว่าเป็นการทุจริตในสหกรณ์ 3. ผลการดำเนินงานในรอบปีบัญชีสุดท้าย สหกรณ์ต้องจัดทำงบการเงินและจัดให้มีการประชุมใหญ่ภายใน 150 วัน นับแต่วันสิ้นปีทางบัญชี 4. ผลการดำเนินงานในรอบปีบัญชีสุดท้าย สหกรณ์จะต้องมีสมาชิกมีส่วนร่วมในธุรกิจไม่น้อยกว่า60%5. ผลการบริหารจัดการสหกรณ์จะต้องมีการจัดจ้างเจ้าหน้าที่หรือมีการมอบหมายให้คณะกรรมการเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ 6. ผลการดำเนินงานในรอบ 2 ปีย้อนหลัง สหกรณ์จะต้องมีกำไรสุทธิและจ่ายเป็นทุนสวัสดิการ หรือเป็นทุนสาธารณประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
วันนี้วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เป็นวันสหกรณ์แห่งชาติ วันนี้การสหกรณ์ของประเทศไทยครบ 106 ปีค่ะ ขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดกระบี่ เราร่วมกันจัดงานเพื่อรำลึกถึงพระกรุณาคุณของพระราชวรวงศ์เธอพระกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนะคะมีสหกรณ์เข้ามาร่วมกิจกรรมจำนวนมาก แต่เราใช้วิธีการคัดกรองตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็วันนี้ก็ใช้วิธีจัดระยะห่าง และพิธีกรรมมีแต่พิธีวางพานพุ่มเพื่อสักการะพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยจริงๆแล้วเราเตรียมการที่จะแข่งกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างสหกรณ์ในจังหวัดกระบี่ ทั้งหมดเลยค่ะ เตรียมการไว้พร้อมแล้ว แต่ด้วยสถานการณ์โรคระบาด โควิดตอนนี้ไม่น่าไว้วางใจก็ลดเหลือ กิจกรรมเพียงกิจกรรมเดียวก็คือแสดงความ กตัญญูต่อพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนะคะ แล้วก็มีพิธีมอบ งานจัดมาตรฐานสหกรณ์ในปี 64 ให้กับสหกรณ์ ในจังหวัดกระบี่ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมส่งเสริมสหกรณ์และก็มีการประกวดในปี 64 เช่นเดียวกันมีการประกวด การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในสหกรณ์ซึ่งมีสหกรณ์ในจังหวัดกระบี่ผ่าน ได้รับการคัดเลือก1สหกรณ์ก็คือสหกรณ์ บารอกัสจำกัดนะคะ เป็นสหกรณ์อิสลาม เป็นสหกรณ์บริการค่ะ วันนี้เรามีท่านประธาน สันนิบาตสหกรณ์จังหวัดกระบี่เป็นประธานจัดงานเป็นแกนนำในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ แล้วก็มีหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสหกรณ์มีสำนักงานตรวจบัญชี สหกรณ์กระบี่เข้ามาร่วมด้วยค่ะ